เราได้รับความรู้มากเลยนะคะจากอาจารย์ ทีนี้เราก็มีคำถามจากทางบ้านเข้ามาด้วยค่ะ เอ่อสำหรับคำถามแรกนะคะอาจารย์ อาการปวดหลังมักจะเกิดเวลาอากาศเย็นถือว่าหลังเสื่อมหรือไม่คะ
เอ่อมีคนไข้เคยถามผมประมาณนี้เหมือนกันครับ
ค่ะ
ตอบยากมากเลยครับเพราะว่า <laughs> มัน
อากาศเย็น
มันค่อนข้างพิสูจน์ยากว่า อากาศเย็นทำให้ ทำให้เขาปวดจริงไหมบางทีตอนที่มาตรวจก็ตรวจไม่เจอนะครับแต่ที่แต่ถ้า ถ้า อธิบาย ตามหลักการของพวกอาการปวดกล้ามเนื้อนะครับ อากาศเย็นทำให้เกิด ทำให้เกิดเรื่องของเอ่อกล้ามเนื้อตึงเกร็งนะครับได้ง่าย
อื ม
เอ่อคนสูงอายุบางคนเป็นตะคริวง่ายตอนกลางคืนแล้วก็ปวดนะครับคือ
อืมค่ะ
คือถ้าเราอ้างอิงจากลักษณะของการปวดกล้ามเนื้อเนี่ย ผมค่อนข้างเชื่อมากกว่าว่าอาจจะเป็นเรื่องของอาการปวดกล้ามเนื้อแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่า
อ่า
เอ่ออาการปวดกล้ามเนื้อมันก็มีกลุ่มที่มันปวดจากการใช้งาน กับอาการปวดกล้ามเนื้อที่มันปวดจากมีตัวกระตุ้นที่ทำให้มันปวดง่ายกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้า คนอายุเยอะ อากาศเย็นปวดบ่อย กล้ามเนื้อเขาตึงง่ายกว่าคนอื่นก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีอาการปวดข้อต่อ
อ๋อ
จากที่ข้อต่อเสื่อมเนี่ยกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเขาตึงง่ายก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
เราก็กลับมาที่หลักการเหมือนกันว่า ถ้าเราตรวจร่างกายแล้วซักประวัติแล้วลักษณะค่อนข้างเหมือนกล้ามเนื้อผมก็จะแนะนำเรื่องของรักษากล้ามเนื้อก่อนนะครับกายภาพประคบร้อนยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าผ่านขั้นตอนนี้
อ๋อ
แล้วคนไข้รู้สึกว่าอาการปวดหายไปได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับนี่ถ้าบอกว่าเป็นอากาศเย็นหรือกลางคืนผมก็จะแนะนำว่าให้ยืดกล้ามเนื้อก่อนนอนเยอะๆอะไรเงี้ยใส่เสื้อผ้าที่อุ่นๆอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าคิดว่าดีขึ้นเยอะ
อากาศเย็น ค่ะ อ๋อ
ก็น่าจะเป็นกล้ามเนื้อ
ก็น่าจะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ
แต่ถ้าเกิดบอกว่ารักษากล้ามเนื้อเต็มที่แล้ว ไม่ค่อยดีเลยดีขึ้นแต่ ไม่ไม่ดีมากไม่ค่อยหายหรือหายแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมามันก็จะเข้ากับเกณฑ์ที่เราต้องมองแล้วว่าเขามีปัจจัยอื่นมีโรคอื่นที่กระตุ้นให้กล้ามเนื้อเขา มีความตึงมากกว่าคนทั่วไปหรือเปล่าเราก็ต้องมาหาว่าเขามีอาการ ปวดข้อต่อไหม
อืม
เขามีอาการปวดเส้นประสาทด้วยหรือเปล่าพวกนี้ก็ต้องมาหาต่อนะครับต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ ต้องมาฉีดยาที่ข้อต่อหรือเส้นประสาทเพื่อยืนยันว่าตกลงอาการปวดเขามาจากตรงไหนกันแน่
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์วันนี้นะคะเราก็ได้รับสาระความรู้แล้วก็ น่าสนใจความรู้มากมายจากอาจารย์เลยนะคะถ้าหากท่านผู้ชมนะคะมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือว่าถ้าหากท่านผู้ชมนะคะอยากจะ มาทำนัดกับอาจารย์นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเลยค่ะ ค่ะอย่าลืมพบกับสาระความรู้ดีๆจากสุขุมวิทเฮลท์ทอล์กได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ